ต้อนรับเข้าสู่ DITP ชี้ช่องการค้าโดยกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศกระทรวงพาณิชย์ค่ะ เจอกันทีไรก็จะมีข้อมูลสาระดีๆที่เป็นประโยชน์กับด้านการค้าระหว่างประเทศมาฝากคุณผู้ชมเป็นประจำกันทุกตอนค่ะ แม้ว่าสินค้ายางพาราในบ้านเราจะประสบปัญหาราคาตกต่ำ แต่ก็ยังมีข่าวดีค่ะจากการขยับตัวของเศรษฐกิจอเมริกาที่มีท่าทีสดใสขึ้น วันนี้ผู้บริโภคคนอเมริกันหันกลับมากินมาใช้ ปริมาณการซื้อรถยนต์ในประเทศก็กำลังเพิ่มขึ้น เมื่อตลาดรถยนต์ในอเมริกามีทิศทางที่สดใส โอกาสของผู้ประกอบการในธุรกิจยางยนต์บ้านเราก็เปิดกว้างขึ้นตามไปด้วยค่ะมีรายงานจากสำนักงานส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศณนครชิคาโกสหรัฐอเมริกาว่าขณะนี้ผู้นำเข้าสินค้าประเภทยางรถยนต์ในอเมริการวมทั้งบริษัทรถยนต์รายใหญ่กำลังมองหาตลาดใหม่เพื่อจัดซื้อนำเข้าสินค้ายางรถยนต์ที่ราคาอาจจะสูงกว่าของยางรถยนต์เดิมที่เคยซื้อจากจีนเนื่องจากข้อเรียกร้องของกลุ่มสหภาพแรงงานอุตสาหกรรมเกี่ยวกับยางรถยนต์ว่าจีนมีสัดส่วนสินค้าดังกล่าวในตลาดมากกว่า 60% และจำหน่ายในราคาต่ำเกินไปทำให้เสียกลไกการตลาดค่ะ แน่นอนนะคะประเทศไทยเราคือแหล่งวัตถุดิบเป้าหมายของผู้นำเข้าจากสหรัฐอเมริกาโดยการเก็บข้อมูลทางสถิติเมื่อปีที่แล้วไทยเราส่งยางรถโดยสารและรถบรรทุกไปขายในอเมริการวมมูลค่ากว่า 582 ล้านเหรียญสหรัฐแต่ภายในปี 2558 ที่มาถึงปริมาณความต้องการรถยนต์ในอเมริกาจะเพิ่มขึ้นค่ะขึ้นไปตามแรงฟื้นตัวของเศรษฐกิจนั่นทำให้มีการคาดการณ์ว่าอเมริกาจะต้องมีการนำเข้ายางรถยนต์ไม่ต่ำกว่า 5 ล้านเส้นต่อปีขณะที่ผู้ประกอบการบ้านเราก็เริ่มเห็นทิศทางที่สดใสจึงตั้งเป้าว่าการส่งออกยางรถยนต์บ้านเราไปยังอเมริกาก็น่าจะเพิ่มขึ้นได้ 3% ส่วนตัวเลขการส่งออกในช่วงต้นปีนี้นะคะ 5 เดือนแรกมกราคมจนถึงพฤษภาคมการส่งออกภาพรวมของไทยไปอเมริกาขยับขึ้นเล็กน้อยค่ะมีมูลค่ารวมอยู่ที่ 9,394 ล้านเหรียญสหรัฐมีสัดส่วนการส่งออกรถยนต์และอุปกรณ์มูลค่าถึง 222 ล้านเหรียญสหรัฐตัวเลขเหล่านี้ก็สอดคล้องนะคะกับสถานการณ์ทางเศรษฐกิจที่ดีขึ้นของสหรัฐอเมริกานั่นเองค่ะถ้าคุณต้องการข้อมูลเพิ่มเติมนะคะกรุณาเข้าไปที่เว็บไซต์ของเราค่ะ ditp.go.th หรือว่าโทรปรึกษากับผู้เชี่ยวชาญด้านการค้าระหว่างประเทศได้ที่หมายเลข 1169 สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ